สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋สุรชัยนะครับลมแรงมากเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ เราก็เลยกินลาบปลาขาวปลาสร้อยนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ฝีมือคุณแม่นะครับ ผม ไปทำกันเลยครับ ใส่หางซ่อน
อืมอืม
ใส่หางซ่อนขูดเกล็ดออก
อืม
เคล็ดลับ
เห็นไหมล่ะเป็นคนเรา ไม่ต้องมากลัวมีดบาดมือ
บ่ต้องกลัว บ่ต้องกลัวมีดบาดมือ
อืม เวลานั้นเราก็มาผ่าเอาผ่าเอา
พาเอา เนื้อปลา1 โลนะเอาหัวออกนะครับ เอาใส่ออก ซับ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 
เอาแต่ขี้มันไว้
เอาไว้เฮ็ดหยัง ลาบเด้นี่ ลาบปลาสร้อยสร้างว่าเอาเฮ็ด ท่านผู้ชมสิเบื่อเอาคุณยาย มักเล่นมักหัวอยู่สี่ละ เอาไปมกนี่ แม่กินบ่
บ่แล้ว
เดี๋ยวเราเอาหัวเอาเครื่องในออกนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะ สับนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับจะใช้น้ำมันรวนก็ได้นะครับในการรวน หรือจะใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับใส่เกลือลงไปนะครับเล็กน้อยนะครับ
ถ้า
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
รวนน้ำเปล่าก็ต้องให้น้ำร้อนๆนั่น
ครับ แล้วก็ใส่เนื้อนะครับเนื้อปลาสร้อยที่เราสับนะครับ ประมาณ1 กิโลนะครับก็จะเหลือประมาณ800 กรัมนะครับ เหลือประมาณ800 กรัมเพราะว่าเราเอาหัวออกเอาไส้ออกเอาเกล็ดออกนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็สับ ครับ ผัดรวนนะครับ จนกระทั่งเนื้อปลาสุกนะแล้วเราค่อยปรุงส่วนผสมของเครื่องลาบนะครับ เครื่องลาบนะครับ หอมมากเลยนะครับเพราะว่าเรารวนน้ำมันนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบความมันของน้ำมันนะเราก็สามารถรวนน้ำได้นะครับก็เปลี่ยนจาก น้ำมันนะครับเป็นน้ำในการรวนนะครับ หอมมากเลยครับทุกคนรวนน้ำมันนะครับ ใกล้สุกแล้วนะครับ ครับพอสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมนะครับเครื่องปรุงของลาบนะครับ พริกผงนะครับประมาณ2 ช้อนครับทุกคน แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว2ช้อนนะครับ จะใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับท่านผู้ชม น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะตอนเรารวนนะเราใส่เกลือลงไปแล้วนะครับใส่น้ำปลาแค่ช้อนเดียวนะครับทุกคน ช้อนเดียว เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมกันครับทุกคน ถ้าชอบเผ็ดสามารถเพิ่มได้นะครับหรือจะใส่เป็นลูกโดดก็ได้นะครับทุกคน ผมจะเลือกเป็นใส่เป็นลูกโดดนะครับใส่เผ็ดมากเดี๋ยวคุณแม่กินไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะกินด้วยไม่ได้นะครับ ได้ลูกโดดนะครับนี่เป็นพริกกะเหรี่ยงครับทุกคนใส่ลงไปนะครับ ใส่ มะนาวนะครับบีบมะนาวนะครับเราใส่ประมาณ2ลูกนะครับ เพราะมะนาวน้ำดีมากนะครับ มะนาว ที่บ้านเราก็ปลูกมะนาวนะครับเข้าไปดูคลิปปลูกมะนาวได้นะครับ ตอนกิ่งมะนาวนะครับ ผมปลูกมะนาวแป้นครับทุกคนน้ำหอมอร่อยมากแล้วก็น้ำดีมากเลยนะครับ แต่ถ้ามะนาวไม่มีน้ำนี่คือเราต้องใส่ประมาณ3ลูกนะครับหรือใครชอบน้ำมะขามเปียกนะครับก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกได้นะครับผม หอมแดงซอยนะครับตามลงไปเราจะใส่เป็นหอมแขกก็ได้หอมแดงก็ได้นะครับผม ถ้าไม่มีหอมแดงนะครับก็ใส่เป็นหอมแขกแบบนี้เลยนะนี่ พอดีเมื่อเช้าไปร้านค้าบอกหอมแดงหมดนะครับ เราทำกินหอมแขกนี่ก็ทำลาบน้ำตกได้หอมอร่อยมากนะครับตามด้วยนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์นั่นแหละครับผมบานเฮ้านะครับนี่ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดโอ้ยหอมมากเลยครับทุกคนแล้วก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับ ปรุงรสตามชอบนะครับผม เราชอบรสอะไรเราก็ปรุงตามชอบเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะแหม น่ารับประทานมากเลยนะครับฝีมือในการคลุกเคล้านะครับ วันนี้ผมเป็นคนถ่ายภาพนะครับหลานสาวมาช่วยในการ คั่วลาบนะครับนี่ เป็นการแปรรูปนะครับปลาน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เป็นปลาสร้อยปลาขาวนะครับได้กินทั้งตัวเลยนะครับได้กินก้างปลาด้วยโปรตีนและแคลเซียมนะครับ หอมมากเลยครับทุกคน นะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับผมตักเสิร์ฟเลยนะครับ ใส่จานเสิร์ฟเลยนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นข้าวเหนียวก็อร่อยมากเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับมีความสุขในการทำกินทำขายนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับสวัสดีครับ